แล้วล็อกหน้าบ้านทำไมกูงง
แล้วล็อกหน้าบ้านทำไมกูงง ตายแล้ว
เพราะอะไรล่ะ
เพราะอะไรล่ะ
ทำตัวแรด
ทำตัวแรดไง
ออกไปราดบ้านนั้นบ้านนี้แม่เขากลัวท้องไง
โอเค
คนดัง คนดังเหรอพ่อ
อาหารเพียบ ของกินเพียบเลย
ผักกุ้งดองอ่ะ
นะ
กุ้งดองน้ำปลา
เดี๋ยวค่อยมาซื้อแล้วกลับบ้าน
น้องแมวเขาจะปูดครับ
ไปเดินดูก่อน
ปลาหมึก คนกินแร่ตัวกำลังกินเลยป่ะ
นะ
คนกินแต่แร่กำลัง
กินเยอะแยะ
แม่ไหมครับ